ผมไม่มีโหมดมืออาชีพจะทำยังไงดีครับ แนะนำหน่อยครับ ต้องขออนุญาตถามกลับนะคะ ว่าคุณพี่เล่นจากเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัว ถ้าคุณพี่เปิดเพจ เพจของคุณพี่เปิดโหมดสาธารณะอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ เพจเป็นสาธารณะตั้งแต่วันแรกที่คุณพี่เปิดแล้ว แต่ถ้าคุณพี่เล่นจาก Facebook ส่วนตัว คุณพี่ตามมาทางนี้เลยค่ะ คุณพี่เข้าไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวของคุณพี่เลยนะคะ จิ้มไปที่จุดไข่ปลาสามจุดค่ะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง คุณพี่จะเจอกับเปิดโหมดมืออาชีพค่ะ กดเปิดเลยค่ะ ในนี้มีรายละเอียดข้อตกลงต่างๆ หากคุณพี่ยังไม่ชำนาญ สร้างเงินในอากาศแนะนำให้คุณพี่อ่านสักนิดนะคะ ก่อนที่จะกดเปิดโหมดมืออาชีพ คุณพี่จะได้เข้าใจ คุณพี่สามารถตั้งค่าต่างๆ ตามที่ระบบแนะนำได้เลยค่ะ หากคุณพี่เปิดโหมดมืออาชีพสำเร็จแล้ว หน้าโปรไฟล์ของคุณพี่จะมีแดชบอร์ดให้ดูตรงนี้ค่ะ คุณพี่สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า